ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังและฝากกดติดตามช่องนิยายจีน ทำ ฟังเองด้วยนะครับ บทที่ สี่สิบห้า อัศนีทมิฬระหว่างการเดินทางหลินเฉิงต้องประสบพบพวกสัตว์กลายพันธุ์รูปร่างประหลาดโดยตลอดแม้พวกมันจะแข็งแกร่งและน่าพิศวงเท่าไรแต่พวกมันจะยังคงความคล้ายคลึงกับสายพันธุ์ต้นกำเนิดเสมอเขาอาจยังอาศัยพันธุ์ดั้งเดิมของสัตว์ประหลาดเหล่านั้นในการคาดเดาพฤติกรรมและรับมือกับพวกมันได้ อย่างไรก็ดีสัตว์ประหลาดซึ่งหน้าตาดูราวกับว่าหลุดออกมาจากยุคดึกดำบรรพ์ตัวนี้ที่เขาเผชิญหน้าอยู่กลับผิดแผกไปจากตัวที่ผ่านๆมาอย่างเห็นได้ชัดและหลินเฉิงไม่อาจหาสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับมันได้เลยหากถามเขาแล้วก็ชายหนุ่มคงจัดมันในตระกูลพวกงูทะเลตาของเขาจับจ้องไปที่ร่างกายขนาดมหึมาและขนยาวเป็นแผงบนหลังของมันรวมไปถึงเขาโค้งคู่ดำที่ดูเหมือนจะยังไม่วิวัฒนาการเต็มที่บนหัวหลินเฉิงยากจะทำใจเชื่อว่าเจ้าสัตว์นี่จะกลายเป็นงูทะเลได้อย่างไรงูทะเลที่วิวัฒนาการ หลินเฉิงไม่เสียเวลาขบคิดสมมุติฐานที่เขาเองก็ไม่แน่ใจเขาส่ายหัวให้กับความไร้แก่นสารของตนและกระโดดถอยหลังหลบจากการถูกแทงทะลุด้วยเข่าของสัตว์ประหลาดยักษ์ได้อย่างหวุดหวิด หลังจากชายหนุ่มพยายามปัดไล่กลิ่นเหม็นเน่าจากปากของสัตว์ประหลาดออกให้พ้นตัวอย่างไร้ผลหลินเฉิงสะบัดมือซ้ายของตัวเองและพบว่าระเบิดมือประเภทซีที่เขาได้โยนเก็บลงที่ก้นกล่องกลับถูกปาเข้าไปในปากสัตว์ประหลาดตรงๆตูมเกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงพร้อมกับที่หลินเฉิงก็ปลิวกระเด็นไปกับคลื่นพลังจากระเบิดมือพร้อมทั้งยกมือขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อป้องปัดใบหน้าตนจากเศษซากปรักหักพังทั้งหลายจากการระเบิด เฮ้อทว่าแม้มันจะกลืนระเบิดที่รุนแรงอย่างระเบิดมือประเภทซีลงไปสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จากทะเลกลับไม่ตายอย่างที่คาดไม่เพียงเท่านั้นแต่ด้วยอาการสะอึกที่ดุดันอย่างน่าเกรงกลัวเจ้าสัตว์ทะเลกลับพ่นคายควันสีดำหนาสั่นส่วนหัวแล้วหันมาโจมตีหลินเฉิงอีกครั้งราวกับไม่ได้รับอันตรายใดๆ ให้ตายสิมันจะอึดไปถึงไหนวะเนี่ยครั้นเห็นสัตว์ประหลาดมหึมาพุ่งเข้ามาทางเขาอีกครั้งหลินเฉิงอดไม่ได้ที่จะสบถเขาเปลี่ยนแผนเมื่อพบว่ามันไม่อาจถูกฆ่าด้วยยออาวุธพวกไฟชายหนุ่มวาดดาบของตนและเรียกใบมีดน้ำแข็งหลายสิบเล่มพุ่งตรงไปยังสัตว์ประหลาด แต่งอแต่งอแต่งอใบมีดน้ำแข็งที่เขาสร้างขึ้นนั้นถูกกันไว้เกล็ดของสัตว์ประหลาดยักษ์อย่างไม่ประหลาดใจแต่หลินเฉิงไม่ใส่ใจในขณะที่เจ้าสัตว์กลายพันธุ์กำลังโกรธจัดได้ที่ชายหนุ่มก็ก้าวเท้าและหายไปในบันดล คู่ยามสัตว์ประหลาดเห็นว่าเหยื่อหายตัวไปกระทันหันสัตว์ยักษ์ที่กำลังเคลื่อนร่างใหญ่เพื่อโจมตีหลินเฉิงก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่มันจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทันใดนั้นมันก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ด้านหลังหัว ตั้งแต่ต้นหลังจากที่หลินเฉิงต้องสู้รบปรบมือกับไอ้สัตว์ประหลาดมานานสองนานเขาก็ตระหนักได้ว่าหากโจมตีตรงๆแล้วก็เขาไม่อาจจะทำอะไรมันได้เลยแม้แต่น้อยการฆ่ามันยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้นำทุกกลยุทธ์และทักษะของตัวเองมาปอรับใช้ให้ได้ผลสูงสุดเพื่อปราบสัตว์กลายพันธุ์อันยากจะต่อกรด้วยถึงจะชนะสงครามครั้งนี้ได้ ดาบของเขาที่แทงเข้าไปในสมองของสัตว์ประหลาดหัวใจของหลินเฉิงเต้นระรัวเขาเห็นเกล็ดน้ำแข็งซึ่งขาวเช่นหิมะเริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจากปากแผลเพียงชั่วครู่หนึ่งเกล็ดของสัตว์ประหลาดก็ถูกปกคลุมด้วยน้ำค้างแข็งอย่างสมบูรณ์ เขากอเจ้าสัตว์ประหลาดไม่อาจทำอะไรได้นอกจากร้องโหยหวนและดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งแต่มันพบว่าเกล็ดน้ำแข็งบนร่างของมันนั้นแข็งแรงมากเสียจนทวีหนาขึ้นและหนาขึ้นยิ่งมันกระเสือกกระสนไม่กี่นาทีต่อมามันก็ถูกแช่แข็งโดยตรงและกลายเป็นแท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่ทรงโค้งบิดเบี้ยวตั้งตระหง่านอย่างเงียบๆบนพื้นน้ำแข็งแต่มันไม่สามารถขยับได้อีกต่อไป เมื่อพิจารณาสัตว์ประหลาดซึ่งถูกปราบสิ้นใต้เขาแล้วหลินเฉิงก็ยังไม่แน่ใจนักเขาพร้อมจะปาลูกระเบิดมือประเภทซีเข้าไปในปากของสัตว์ประหลาดอีกครั้งและระเบิดมันเป็นน้ำแข็งชิ้นเล็กชิ้นน้อยทว่าจู่ๆเขาได้ยินเสียงฟ้าร้องกึกก้องข้างหูร่างเขาด้านชาขึ้นมาโดยพลันมือและเท้าของเขาปฏิเสธที่จะขยับตามคำสั่งชายหนุ่มล้มลงกับพื้นอย่างรวดเร็ว เปรี้ยงสายฟ้าจากระดับความสูง สามสิบถึงสี่สิบ เมตรฟาดลงกลางแท่งน้ำแข็งที่เคยเป็นสัตว์ประหลาดอย่างจังความเจ็บปวดสาหัสจากการโดนฟ้าผ่าในระยะใกล้พร้อมกับการกระแทกลงพื้นซ้ำทำเอาใบหน้าของหลินเฉิงเยเกทุกลมหายใจเป็นไปด้วยความทรมานเหลือล้นอย่างไรก็ตามหลังจากหวีดร้องส่งเสียงแหลม สัตว์ประหลาดที่ถูกแช่แข็งโดยเขาก็บิดร่างใหญ่ของมันอีกครั้งครู่ต่อมาด้วยเสียงคำรามที่รุนแรงน้ำค้างแข็งที่ปกคลุมร่างกายของมันก็ถูกสะบัดร่วงลงมาทั้งหมดเอาจริงเหรอเนี่ย ปาบพร้อมกันนั้นสายฟ้าสีน้ำเงินจำนวนมากส่องสว่างวาบทั่วเหนือท้องฟ้ามันทำการรวมกันเป็นเวลาหลายวินาทีก่อเกิดเป็นอสนีสีดำทมิฬที่ความยาวนับได้กว่าสิบกิโลเมตรและเส้นผ่านศูนย์ขนาดหลายสิบเมตร ยามเห็นปรากฏการณ์ประหลาดเช่นนี้ตรงหน้าตาของชายหนุ่มเหลือกขึ้นด้วยความรุนแรงหัวใจของเขารู้สึกได้ถึงความกระวนกระวายภายในราวกับมีหนามยอกเสียดแทงเต็มหลังเขาไม่อาจมัวกังวลเรื่องร่างกายที่ปวดร้าวของตัวเองได้อีกหลินเฉิงวิ่งหนีสุดฝีเท้าพลางพยายามทนกับอาการเจ็บเอาไว้เขาตะโกนไปทางผู้คนบนเรือนกนางนวลที่อยู่ไกลออกไปลงจากเรือเดี๋ยวนี้ หนีไปผู้โดยสารเรือนกนางนวลพากันแตกตื่นยามเห็นอสนีบาทสีดำนั่นยิ่งเมื่อเห็นหลินเฉิงวิ่งด้วยความร้อนรนจากไกลๆแล้วพวกเขารู้ในทันทีว่าสถานการณ์ตรงหน้านี้ที่สามารถทำให้หลินเฉิงกังวลได้อย่างนี้แล้วก็มันย่อมอันตรายมากเป็นแน่ ครั้นคิดได้เช่นนั้นชัดเจนว่าไม่มีใครที่กล้าอ้อยอิ่งเหล่าผู้คนพร้อมใจกันกระโดดลงจากเรือนามนกนางนวลโดยว่องไวทุกคนต่างเร่งรีบหนีให้ไกลจากที่แห่งนี้อย่างเร็วที่สุด ครืนและชั่วขณะต่อมาสายฟ้าพิกลนั่นในที่สุดก็พุ่งลงมาผ่ากลางน้ำแข็งเกิดเสียงกัมปนาทยามแผ่นน้ำแข็งที่หนาถึงสิบเมตรถูกแยกแบ่งเป็นรอยร้าวลึก เมื่อมองไปที่หายนะตรงหน้าชั้นแผ่นน้ำแข็งที่เคยเป็นพื้นตอนนี้กลับกำลังแตกร้าวอย่างรวดเร็วรอยแยกเดิมและน้ำจากเบื้องล่างกำลังไหลทะลักขึ้นมาไปพร้อมกันเรือนกนางนวลซึ่งเคยตั้งตระหง่านห่างจากจุดศูนย์กลางของรอยร้าวสุดท้ายก็ล้มลงและถูกกลืนกินในช่องว่างระหว่างน้ำแข็งใกล้ๆกันหลังจากแรงสั่นสะเทือน คอริกคอริกหลินเฉิงได้ยินเสียงชั้นน้ำแข็งกำลังแตกผู้โดยสารของเรือได้หนีพ้นอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจแม้จะเป็นภาพที่ดูน่าอดสูก็ตามทีเมื่อเขาเห็นสายฟ้าสีดำเขาระลึกได้ในทันทีว่าชั้นน้ำแข็งหลายพันเมตรที่เขาจำเป็นต้องเหนื่อยยากทำอย่างหนักเพื่อก่อขึ้นนั้นคงจะถึงคราวสูญสิ้นอยู่รอมร่อ หากพื้นน้ำแข็งแตกละเอียดหมดแล้วก็พวกเขาทุกคนจะจมลงในทะเลในอีกไม่ถึงนาที ตอนนั้นเองเจ้าออสนีบาตอันน่าเกรงขามก็กำลังจะจัดการกับเขาและมนุษย์ที่อยู่ในรัศมีการทำลายล้างทุกคนง่ายๆเช่นนั้น พี่ใหญ่หลินรีบมาทางนี้ค่ะชายหนุ่มหยุดเพื่อจะก่อตัวชั้นน้ำแข็งขึ้นมาอีกครั้งทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงร้องของหอยูซานห่างออกไป ครั้นเงยหน้าขึ้นหลินเฉิงเห็นว่าผู้คนที่กระโดดลงจากเรือรวมตัวกันบนก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ไกลไปไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรจากเขาหอยูซานโบกมือขึ้นและตะโกนเรียกเขาเป็นการส่งสัญญาณว่าเขาควรเร่งมาที่นี่ได้แล้ว เห็นดังนั้นแล้วชายหนุ่มหันไปพิจดูสัตว์ประหลาดที่ระยะไกลและเห็นว่ามันเรียกอสนีทมิฬขึ้นมาอีกครั้งพอพิจารณาแล้วดูเหมือนว่าครานี้มันกำลังพุ่งเป้าตรงมาที่เขา หัวใจของหลินเฉิงยามสังเกตการกระทำสัตว์ประหลาดก็ตึงเครียดขึ้นเขารีบหันไปตะโกนตอบอีกฝ่ายระวังตัวด้วยตอนนี้ฉันยังไปไม่ได้ ตูมก่อนที่เขาจะทันได้ออกก้าวเท้าสายฟ้าทมิฬนั่นหันมาผ่าตรงเขาอีกครั้งหนึ่งแม้จะหลบได้แต่น้ำแข็งรอบตัวหลินเฉิงกลับแตกละเอียดอีกแล้ว ค่ะค่ะเนื่องด้วยแผ่นน้ำแข็งภายใต้ตัวเขาเกิดแตกตัวลงสลายเป็นซากน้ำแข็งหลินเฉิงรู้สึกได้ว่าใต้เท้าเขาตอนนี้ว่างเปล่าและเมื่อไม่มีพื้นให้ยืนตัวของเขาก็ร่วงลงไปยังโดยตรง อาวินาทีที่เขาจะตกลงในน้ำนั้นหลินเฉิงโยนดาบของเขาในพริบตาเกิดเสียงดังคอริกยามน้ำแข็งก้อนหนึ่งทำให้น้ำทะเลแข็งตัวเบื้องล่างอย่างรวดเร็วและรับเขาไว้ทันเวลาก่อนที่เขาจะทันสัมผัสน้ำเมื่อยืนบนแพกู้ชีพที่เขาเรียกเสกขึ้นมาด้วยความเร่งรีบแล้วหลินเฉิงหันไปมองชั้นน้ำแข็งหนาราวครึ่งเมตรใต้เท้าเขาเขาไม่ได้อยู่ต่ออีกต่อไปหลังจากชายหนุ่มควบคุมลมหายใจตนให้ช้าลงเขาก้าวเท้าไปข้างหน้าและกระโดดขึ้นบนชั้นน้ำแข็งอีกครั้ง อะก่อนที่เขาจะทันได้ตั้งตัวบนแผ่นน้ำแข็งซึ่งเขาเพิ่งกระโดดขึ้นมาเมื่อครู่สัตว์ประหลาดยักษ์ก็ตะบึงมาข้างหน้าชายหนุ่มเรียบร้อยคราวนี้มันเปิดปากขนาดใหญ่ของมันและพยายามจะเขมือบตัวเขาตรงๆเลย ด้วยความรีบร้อนหลินเฉิงทำได้แค่เสกเรียกกำแพงน้ำแข็งหนาจำนวนไม่กี่ชั้นเพียงสองสามครั้งส่วนสัตว์ประหลาดก็พุ่งชนน้ำแข็งอย่างบ้าคลั่ง จนร่นระยะทางระหว่างเขากับมันเหลือไม่กี่ร้อยเมตรด้วยความรวดเร็ว อัญเชิญลมหายใจของชายหนุ่มเริ่มเบาบางหลินเฉิงปวดหัวยามเห็นอสูรขนาดมหึมาตัวนั้นทำลายกำแพงน้ำโดยง่ายไม่เพียงแต่ไอ้ตัวนี้จะแข็งแรงอย่างไม่รู้จักเหนื่อยมันยังมีความสามารถในการตื่นซึ่งพลังระดับสูงสุดด้วยพละกำลังเหลือล้นเช่นนี้มันเป็นสุดยอดรูปแบบของศัตรูระดับบอสมาตรฐาน หลังจากการครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหลินเฉิงสุดท้ายก็ตัดสินใจได้และดวงตาของเขาหลับลงไปพร้อมกัน ร่างปีกน้ำแข็งพร้อมกับเสียงกระซิบของชายหนุ่มนั้นน้ำแข็งรอบตัวหลินเฉิงก็เริ่มสลายอย่างรวดเร็วน้ำแข็งที่เหือดหายไปนั้นหาได้ละลายไปในอากาศทว่ากลับหยุดกระทันหันไปประมาณเสี้ยววินาทีแอร์แล้วก็ลอยรวมกันไปยังหลินเฉิงทันที ค่ะค่ะเกิดเสียงดังขึ้นยามเมื่อทั้งตัวของหลินเฉิงถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์โดยน้ำค้างแข็งที่ปลิวมาทางเขา ฮะมีเพียงหน้าเขาเท่านั้นที่ยังไม่ถูกปกคลุมสนิทด้วยเกล็ดน้ำแข็งลมหายใจของหลินเฉิงกลายเป็นไอสีขาวในอากาศจากนั้นทั้งร่างของเขาก็สั่นเกล็ดน้ำแข็งบนร่างถูกสลัดให้ร่างโดยตัวเขาเองอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่น้ำค้างแข็งบางส่วนถูกสลัดออกรูปร่างของหลินเฉิงซึ่งยังคงถูกเกาะด้วยเกล็ดน้ำแข็งปริมาณไม่น้อยก็แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดผมค่อนข้างยาวที่เคยสีดำสนิทตอนนี้ขาวไม่ต่างจากหิมะทั้งนี้ยังคงมีน้ำแข็งควบแน่นเกาะบางๆทั่วบริเวณระหว่างคิ้วแม้แต่ส่วนขนตาเองก็ไม่พ้นจากการถูกปกคลุมด้วยชั้นผลึกน้ำแข็ง หากไม่ใช่เพราะชุดป้องกันระดับดีที่เขาได้เปลี่ยนให้เป็นเสื้อกันลมสีดำแล้วก็สภาพของเขาคงถูกนึกเอาว่าเพิ่งกลับจากการตะลุยผ่านทุ่งงอหิมะและน้ำแข็งเป็นแน่บนหลังของชายหนุ่มนั้นปีกซึ่งก่อกำเนิดจากเกล็ดน้ำแข็งสีฟ้าอ่อนคู่หนึ่งได้ค่อยๆสยายออกทั้งสองข้างกระพืออยู่เสียสี่ห้าทีก่อนจะจู่ๆเร่งความเร็วและบินขึ้นไปในอากาศสู่ท้องฟ้าทันทีทันใด โวไม่นานนักอสูรร่างมหึมาก็สามารถพังผ่านกำแพงน้ำแข็งทั้งหมดมาได้มันพลันเห็นเขาร่างอะไรบางอย่างที่เลือนรางอยู่ไกลๆทันใดนั้นท้องของสัตว์ประหลาดก็ถูกแทงทะลุผ่านเกล็ดหอนาที่เปรียบดั่งชุดเกราะด้วยกรวยน้ำแข็งมหึมาโดยง่ายเลือดแดงฉานไหลทะลักออกมาจากปากแผลนี่คือกระบวนท่าใหม่ของหลินเฉิงหลังจากที่เขากินยาเสริมสร้างความแข็งแกร่งระดับซีร่างปีกน้ำแข็ง ยามเมื่อผู้ใช้สามารถบรรลุการเสริมสร้างความแข็งแกร่งระดับดีผู้ใช้ทุกคนมีโอกาสที่จะถูกปลุกทักษะใหม่ในตัวเองทุกครั้งที่ใช้งานความสามารถนี้หลินเฉิงได้รับทักษะเสริมด้านการโจมตีรูปแบบแทงจากการเสริมสร้างความแข็งแกร่งในระดับดีในขณะที่โคล่านั้นโชคดีที่ได้รับร่างพิเศษทันที สำหรับหยูชันนั้นเด็กสาวดูจะไม่มีดวงในด้านนี้เอาเสียเลยจนถึงตอนนี้เจ้าตัวยังไม่มีทีท่าที่จะถูกปลุกซึ่งความสามารถที่สองในตัวขึ้นมาหากมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของโชคร้ายแล้วก็บางทีหอยูซานควรจะไปทำบุญเสียบ้างและกล่าวสวดในทำนองขอบพระคุณที่คอยอุปการะช่วยเหลือค่ะหรืออะไรเทือกนั้นหลินเฉิงตอนแรกคิดว่าการเสริมสร้างระดับ ซี คงให้ความสามารถใหม่ๆแก่ผู้ใช้แต่ยามที่เขาลองทดสอบใช้มันเป็นครั้งแรกนั้นปรากฏว่าคำแนะนำการใช้ของทักษะเสริมสร้างความแข็งแกร่งระดับ ซี กลับรวบรัดมากกว่าคำแนะนำของทักษะอื่นๆที่ผ่านมาด้วยการบอกแต่เพียงว่าเพิ่มสมรรถภาพทางกายเป็นอย่างมากโดยไม่กล่าวถึงการปลดล็อกความสามารถใหม่ๆเลยแม้แต่น้อย ครั้นเห็นคำแนะนำที่สั้นจนน่าตลกเช่นนี้หลินเฉิงรู้สึกอยากใช้แต้มพลังงาน ห้าแสน แต้มที่เขาเก็บสะสมมาอย่างเหนื่อยยากโดยพลันเขาตัดสินใจใช้แต้มชำระซื้อมันเลยต่อจากนั้นเองเมื่อเขากำลังสู้กับสัตว์ประหลาดจำพวกหนูซึ่งเป็นศัตรูประเภทลมชายหนุ่มถึงพบพลังของทักษะการสร้างเสริมความแข็งแกร่งระดับ ซี ในที่สุดความแข็งแกร่งด้านกายภาพของเขามากเหลือล้นจนเรียกได้ว่าชายหนุ่มแทบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเขาสามารถควบคุมความสามารถการใช้น้ำแข็งโดยไร้ขีดจำกัดรวมไปถึงการพัฒนาของสมรรถนะทางกายโดยรวมอีกทักษะนี้ทำเขาแข็งแกร่งแทบไม่ต่างจากสัตว์ประหลาดพร้อมกับพลังการควบคุมน้ำแข็งซึ่งต้านทานต่อแรงโน้มถ่วงและแรงต้านของอากาศอีกพร้อมกับปลุกร่างรูปแบบพิเศษของเขาขึ้นมาด้วย ก่อนหน้านี้ถึงหลินเฉิงจะเป็นมนุษย์ประเภทซึ่งมีถึงสองความสามารถพร้อมกันเขากลับไม่ค่อยจะใช้ความสามารถที่สองตัวเองซึ่งก็คือการมองทะลุผ่านบ่อยครั้งนักสาเหตุมาจากเมื่อเขาใช้ความสามารถในการควบคุมน้ำแข็งพร้อมกับการมองทะลุผ่านพลังกายจะสูญเสียพลังอย่างรวดเร็วมาก เรียกได้ว่าลดลงเยอะกว่ายามใช้ความสามารถเดียวเป็นสิบเท่าด้วยซ้ำ ไม่เพียงเท่านั้นผลกระทบร้ายแรงอีกอย่างที่ตามมาคือแทบทุกครั้งร่างกายของชายหนุ่มจะอ่อนแอเป็นอย่างมากเป็นเวลาถึงสองวันเต็ม ทว่าพอเขาหันมาใช้ทักษะการเสริมสร้างความแข็งแกร่งระดับ ซี และใช้ความสามารถทั้งสองร่วมกันในการต่อสู้แม้ว่าพลังทางกายภาพจะสูญเสียเร็วมากเช่นเดิมแต่แรงของเขาที่เพิ่มมาเสียเหลือล้นก็ถูกใช้ได้อย่างเต็มที่อย่างไม่ต้องกลัวว่าจะเหนื่อยและผลร้ายสาหัสที่ซึ่งเคยต้องประสบก็บรรเทาลงเยอะไม่ต่างกันครั้นชายหนุ่มพักร่างกายแค่ครึ่งวันกำลังวังชาของเขาก็ฟื้นฟูเต็มที่แล้วด้วยการยกระดับอย่างการก้าวกระโดดแบบนี้หลินเฉิงก็สามารถเข้าถึงศักยภาพของร่างกายตนได้อย่างเรียกว่าแทบจะสมบูรณ์เพื่อสร้างกลยุทธ์และวิธีการต่อสู้ขั้นสุดยอดและร่างปีกน้ำแข็งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจที่สุดในบรรดากระบวนท่าใหม่ท่าใหม่ของเขา ในเวลาเดียวกันการประยุกต์ใช้ความสามารถในการมองทะลุและร่างปีกน้ำแข็งก็ทำให้เขาสามารถทำให้อสูรยักษ์บาดเจ็บโดยการโจมตีที่จุดอ่อนกระนั้นดมคอดำซึ่งยังลอยค้างอยู่ในอากาศยังไม่อาจวางใจได้ว่าจะปลอดภัยดีความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดนั้นคาดเดาไม่ได้หากเป็นอย่างที่เขาคาดการณ์แล้วก็แผลเล็กๆแค่นี้ไม่อาจหยุดยั้งมันได้หรอก ชายหนุ่มมองเจ้าสัตว์ประหลาดคำรามอย่างเกรี้ยวกราดมาทางเขาเห็นได้ชัดว่ามันฉุนเฉียวที่การต่อสู้ระหว่างเขากับมันชักลากยาวนานจนน่ารำคาญหลินเฉิงเม้มปากเขาเพ่งสมาธิไปยังสัตว์ประหลาดข้างหน้าแกว่งดาบที่มีเกล็ดน้ำแข็งสีฟ้าปกคลุมในมือและบินไปหามันด้วยปีกน้ำแข็งของเขาอย่างว่องไว วูบอใบมีดน้ำแข็งสีฟ้านับไม่ถ้วนโผล่ออกมาจากดาบผสมปนเปกับผลึกน้ำแข็งประปรายเกิดเสียงดังยามเมื่อใบมีดเสียบแทงผ่านอากาศและพุ่งตรงไปที่ศัตรูท้องของอสุรกายได้รับบาดเจ็บอย่างรวดเร็ว ทากอแผลในช่องท้องถูกเสียบซ้ำอีกครั้งด้วยใบมีดน้ำแข็งที่คมกริบเจ้าสัตว์ประหลาดทำอะไรไม่ได้นอกจากส่งเสียงคำรามอย่างน่ากลัวร่างมหึมาดิ้นพล่านบนพื้นน้ำแข็งที่แตกร้าวแรงสั่นสะเทือนซัดคลื่นน้ำพุ่งขึ้นมาจากทะเลชั่วครู่ทำเอาชั้นน้ำแข็งสั่นไปตามๆกัน ภายใต้ความโกรธที่ท่วมท้นอสุรกายก็ถูกกระตุ้นจนถึงขีดสุดเมฆในท้องฟ้าก่อตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วหิมะที่ตกลงมาอย่างช้าๆถูกแทนที่ด้วยห่าฝนและอสนีบาตจำนวนมากเกินกว่าจะนับก็สว่างวาบและผ่าลงทะเลรอบๆอย่างบ้าคลั่งชั่ววูบหนึ่งสายฟ้าฟ้าร้องพายุฝนและความน่าหวาดหวั่นจากธรรมชาติถูกปลดปล่อยออกไปทั่วท้องทะเลคลื่นในน่านน้ำขึ้นสูงและเคลื่อนตัวอย่างโกลาหลราวกับโลกกำลังจะดับสูญดังจะตอกย้ำความสิ้นหวังลงในก้นบึ้งของหัวใจทุกคนเปรี้ยงเปรี้ยงเมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องที่ไม่มีที่สิ้นสุดจากเมฆมากเหนือศีรษะหลินเฉิงก็ตกตะลึงกับการงอตัวของสัตว์ประหลาดหลินเฉิงไม่กล้าประมาทที่จะโบกปีกน้ำแข็งในอากาศและพลิกตัวหลายๆครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงสายฟ้าที่พุ่งเข้ามาหลังจากที่หลินเฉิงได้เปลี่ยนความคิดเขาเห็นพายุหิมะขนาดเล็กลอยขึ้นอย่างช้าๆในมือของเขา จงกินยาขนาดใหญ่นี้ซะหลังจากปล่อยมุกตลกออกมาหลินเฉิงก็สะบัดข้อมือของเขาพร้อมมองพายุหิมะขนาดเล็กบินไปยังท้องของสัตว์ประหลาดยักษ์อย่างรวดเร็ว ทีด้วยเสียงกระซิบพายุขนาดเล็กก็พุ่งเข้าชนท้องของสัตว์ประหลาดในทันที มันยังคงพยายามอย่างบ้าคลั่งที่จะเรียกสายฟ้าพยายามที่จะทำให้มนุษย์ที่น่ารังเกียจในอากาศกลายเป็นห่อเนื้อ เสียงดังเปรี้ยงคอชาสิ้นสุดเสียงลงไม่นานร่างยักษ์ที่พยายามเรียกลมเรียกฝนก็สั่นเทิ้มในทันใดจากนั้นชั้นน้ำค้างแข็งสีฟ้าก็เริ่มปกคลุมจากบริเวณบาดแผลที่หน้าท้องและลุกลามไปทั่วร่างอย่างรวดเร็ว ตอนนี้สัตว์ประหลาดตัวยักษ์ก็ได้รับรู้ถึงความเหน็บหนาวจากบาดแผลแต่มันสายเกินไปเสียแล้วน้ำค้างแข็งที่ลุกลามอย่างรวดเร็วใช้เวลาเพียงชั่วครู่เพื่อปกปิดมันให้เย็นอีกครั้งด้วยความเย็นจัด ไม่เพียงแค่นั้นเพราะน้ำค้างแข็งที่เย็นกว่าควบแน่นจากบาดแผลของสัตว์ประหลาดผลที่ตามมาก็คือภายในร่างกายของสัตว์ประหลาดนั้นถูกแช่แข็งด้วยแม้ว่าจะมีจำนวนน้อยมากแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้มันเจ็บปวด นี่คือรุ่นมินิขนาดเล็กที่ทรงพลังของคลื่นน้ำแข็งหลายพันไมล์โดยที่หลินเฉิงได้คิดค้นขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้ โอ้ววแม้ว่าสัตว์ยักษ์จะพยายามอย่างมากเท่าใดที่จะสลัดน้ำค้างแข็งส่วนใหญ่ออกไปข้างนอกร่างกายแต่ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะกลิ้งตัวลงไปในทะเลด้วยความเจ็บปวดและเสียงหอนในขณะที่มีสายฟ้าและฟ้าผ่าจำนวนมากที่มารวมตัวกันอย่างบ้าคลั่ง จากความพยายามที่จะระดมยิงผู้ร้ายที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าให้กลายเป็นเศษซาก อย่างไรก็ตามหลินเฉิงผู้ซึ่งประสบกับความสูญเสียหลายครั้งจะไม่ให้โอกาสมันในการปลดปล่อยตัวเองอีกต่อไปปีกน้ำแข็งที่อยู่ข้างหลังเขากำลังพัดอย่างรวดเร็วและพายุหมุนกำลังก่อตัวอย่างรวดเร็วภายใต้พัดของปีกน้ำแข็งแล้วโจมตีสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์โดยตรงอย่างไม่หยุดยั้ง พายุหิมะเหล่านี้กระทบไร่ส่งของมันอย่างบ้าคลั่งและสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ก็ถูกแช่แข็งอีกครั้งราวกับว่ามันกำลังจะพยายามโจมตีหลินเฉิงด้วยสายฟ้าสีดำไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนมันก็ไม่สามารถตอบโต้และหลุดพ้นจากการโจมตีภายใต้พายุหิมะในหลินเฉิงออกไปได้ ไม่กี่นาทีต่อมาความแข็งแกร่งของเจ้าสัตว์ประหลาดได้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่ามันจะไม่หยุดนิ่งแต่มันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความช้าลงโดยที่ภูเขาหิมะขนาดเล็กที่มีความสูง สี่สิบ เมตรข้างๆนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆและน้ำแข็งที่อยู่รอบๆก็ถูกแช่แข็งในพายุที่หนาวจัดแล้วกลับมาจับตัวกันอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่กี่นาทีทุกอย่างก็เกือบจะเหมือนเดิมหลินเฉิงค่อยๆหยุดปีกพายุน้ำแข็งอย่างช้าๆเมื่อเขาหยุดอย่างสมบูรณ์เขาก็รู้สึกเล็กน้อยจากปีกของเขา พอแล้วน่าจะถึงขีดจำกัดแล้วความรู้สึกรวดร้าวจากปีกของเขาหลินเฉิงได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่นเมื่อในความเป็นจริงเขาได้ทำการทดสอบเมื่อเขาพัฒนาเคล็ดลับนี้มาก่อนด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาในปัจจุบันหากเขาเพียงแค่รักษารูปร่างปีกน้ำแข็งมันอาจใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีแต่เมื่อเขาทำสิ่งที่เรียกว่าปีกพายุหิมะในกรณีที่เกิดพายุหิมะอย่างต่อเนื่องการใช้พลังทางกายภาพของเขาก็จะเพิ่มขึ้นทันทีแต่นั่นทำให้สามารถใช้พลังได้เพียงไม่เกินสิบนาที เมื่อคิดถึงเวลาเร่งด่วนหลินเฉิงก็ไม่กล้าที่จะลอยบนท้องฟ้าอีกครั้งทันทีที่ปีกน้ำแข็งหดตัวเขาบินไปสู่สัตว์ประหลาดที่กำลังจะสลายตัวอีกครั้ง คูหลังจากบินไปที่ขากรรไกรของงัดประหลาดแล้วหลินเฉิงก็โบกดาบของเขาและแทงเข้าไปที่คอของมัน ตอนนี้สภาพของสัตว์ประหลาดไม่สู้ดีนักไม่อย่างนั้นหลินเฉิงคงไม่กล้าเข้าใกล้มันอย่างนี้หากสัตว์ประหลาดเคลื่อนไหวได้เขาอาจจะถูกบดขยี้เป็นซอสเนื้อทันทีหากเขารีบพุ่งเข้าไป โอ้เมื่อถูกทำลายโดยมนุษย์ตัวเล็กๆความโกรธภายในของสัตว์ยักษ์ในเวลานี้ก็สามารถคาดเดาได้แต่โชคไม่ดีนักที่ตอนนี้มันมีหัวใจที่มากพอแต่กลับมีความแข็งแกร่งที่น้อยกว่าน้ำแข็งที่กระจายไปทั่วร่างกายไม่ได้ถูกกำจัดออกไปซึ่งทำให้ร่างกายของมันถูกแช่แข็งมากขึ้นแต่ก็ไม่สามารถกันไม่ให้มีดแทงระหว่างคอของมันได้ ยังไม่ตายอีกเหรอหลินเฉิงฟาดดาบเข้าไปที่คอของมันอย่างไม่หยุดยั้งเขาเป็นกังวลเล็กน้อยว่าหากเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ยอมให้เขาฟันต่อไปโดยไม่มีการต่อต้านใดๆมันจะตายโดยไม่รู้ตัวและเขาจะกลายเป็นผู้ชนะในทันทีหลังจากลงมืออีก สองสาม ครั้งหลินเฉิงก็รู้สึกหมดหนทางและเกลียดที่จะต้องดึงกล่องเหล็กที่ละเอียดอ่อนออกจากแคปซูลที่เก็บไว้ คลิกคลิกอัญประกาศคู่หลังจากเปิดกล่องเหล็กหลินเฉิงก็ได้บีบถั่วน้ำตาลออกมาหลังจากจ้องมองมันสัก สองสาม วินาทีเขาก็กัดฟันแล้วสอดมันเข้าไปในปากของเขาทันทีและเคี้ยวอย่างรวดเร็ว เพียงแค่กลืนเมล็ดถั่วนี้ลงไปในเวลาครึ่งวินาทีต่อมาหลินเฉิงก็รู้สึกตกใจอย่างกระทันหันจากนั้นก็รู้สึกถึงพลังที่เต็มเปี่ยมกระจายไปทั่วร่างอย่างรวดเร็ว มันช่างน่าเสียดายยิ่งนักทันทีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพแต่ใบหน้าเขากลับรู้สึกไม่สบายนักนี่คือสิ่งที่เรียกว่าถั่วน้ำตาลซึ่งเขาแปลงมาจากระบบก่อนหน้านี้ที่มีค่า ห้าพัน คะแนนของค่าพลังงานของกล่องพลังงาน เขาคิดว่าจะมีถั่วนับสิบอยู่ในกล่องแต่แล้วเขาก็ต้องเสียใจเมื่อมันราคาสูงเกินไปมันกลับกลายเป็นว่าแม้ว่ากล่องโลหะด้านนอกบรรจุอยู่อย่างประณีตแต่ก็มีพลังงานเพียงสามเม็ดเท่านั้นหลินเฉิงร้องทักท้วงในระบบแคปซูลจากใจในเวลานั้นแล้วเก็บกล่องใส่ถั่วพลังงานลงในแคปซูล เขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่กินถั่วเล็กๆที่มีค่านี้จนกว่ามันจะจำเป็นแต่เมื่อสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นเขาก็ไม่สามารถอดใจที่จะกินมันได้ กำลังของเขาตอนนี้ไม่สามารถอยู่ได้แม้แต่ในนาทีเดียวถ้าเขาไม่กินอะไรอีกเขาจะตกจากอากาศแน่นอนเมื่อถึงตอนนั้นความพยายามก่อนหน้าของเขาทั้งหมดอาจจะสูญเปล่า เมื่อต้องบีบบังคับให้โยนความรู้สึกเจ็บปวดออกจากใจของเขาปีกน้ำแข็งและเลือดที่ฟื้นคืนชีพของหลินเฉิงเพียงแค่เปลี่ยนความเศร้าโศกให้เป็นพละกำลัง เขาถือดาบไว้ในมือและแทงคอสัตว์ประหลาดอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้หลินเฉิงใช้ความแข็งแกร่งทางร่างกายมากเกินไปและในเวลาเดียวกันก็เพิ่มบาดแผลจำนวนมากให้กับสัตว์ประหลาดตัวยักษ์การต่อสู้ได้สิ้นสุดลงแล้วคราบเลือดสีแดงเปื้อนหิมะและน้ำแข็งพื้นที่ของท้องทะเลเต็มไปด้วยเลือดของสัตว์วอประหลาดราวกับเป็นระฆังสุดท้ายขององค์การไว้ทุกข์ เรียงงงงงเมื่อตัดเกล็ดของสัตว์ประหลาดตัวยักษ์อย่างรวดเร็วหลินเฉิงก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องระเบิดอยู่ในหูของเขามุมปากของเขาก็แสยะยิ้มทันทีและเพิ่มความแข็งแกร่งในมือของเขาอีกครั้งภายใต้ขากรรไกรของสัตว์ประหลาดก็มีแผลกว้างขนาดใหญ่เกือบสี่เมตร หลังจากบาดแผลนั้นถูกตัดแม้ว่าเลือดจะสาดกระเซ็นเต็มใบหน้าของหลินเฉิงแต่เขาก็ยังไม่ได้หนีไปไหนหากแต่ลอยอยู่ตรงนั้นแล้วมองไปยังการรวมตัวของสายฟ้าสีดำเหนือศีรษะของเขาด้วยสายตาเย็นเยือกผิดปกติ แค่รอเท่านั้นเมื่อมองไปยังก้อนเมฆที่มืดครึ้มเป็นเวลาสองวินาทีฟ้าร้องแยกสายฟ้าสีดำออกมาอย่างรวดเร็วหลินเฉิงยิ้มเยาะทันใดนั้นปีกน้ำแข็งก็หายตัวไปทันที เนื่องจากหลินเฉิงรอจนกระทั่งช่วงเวลาที่สายฟ้ากำลังจะแตกสลายและหายไปสัตว์ประหลาดยักษ์จึงไม่สามารถตอบสนองได้เลยดังนั้นเขาจึงทำได้แค่เพียงมองดูสายฟ้าสีดำที่น่ากลัวแสดงอานุภาพของมันโดยการฝ่าลงมาในชุดที่หลินเฉิงยืนอยู่ โหด้วยเสียงหอนของสัตว์ประหลาดยักษ์ที่กำลังฉีกหัวใจและปอดของมันหลินเฉิงที่ปรากฏตัวไม่ไกลออกไปได้สูดจมูกดมกลิ่นสัตว์ประหลาดที่คล้ายบาร์บีคิวเข้าไปก็ทำให้เขารู้สึกหิวเล็กน้อยสายฟ้าสีดำที่สัตว์ประหลาดเรียกมานั้นทำให้มันต้องทนทุกข์ทรมานเสียเองหลังจากเสียงครวญครางของสัตว์ประหลาดสิ้นสุดลงตัวของมันก็อ่อนยวบยาบในที่สุดมันก็หมดแรงและตกลงบนน้ำแข็งก่อนที่จะระเบิดออกมา เสียงดังเปรี้ยงเนื่องจากการล้มลงของสัตว์ประหลาดชั้นน้ำแข็งที่มีความหนามากกว่าสิบเมตรจึงไม่สามารถรับน้ำหนักได้มีน้ำแข็งแอร์ตกออกมาอย่างต่อเนื่อง โวหลินเฉิงซึ่งบินอยู่ในอากาศด้วยปีกน้ำแข็งก็รีบร่อนลงข้างล่างอย่างรวดเร็ว เหยียบย่างหลังจากลงจอดอย่างช้าๆข้างๆสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์หัวใจหลินเฉิงก็กลับมาเต้นอีกครั้งและปีกน้ำแข็งที่หลังทั้งสองข้างของเขาก็เริ่มสลายผลึกน้ำแข็งที่ละลายเปล่งประกายระยิบระยับในแสงแดดและจากนั้นก็หายไปอย่างสมบูรณ์ หลินเฉิงนั่งยองๆบนพื้นแล้วค่อยๆเหยียดมือของเขาออกมาก่อนอื่นเลยเขาทำให้น้ำแข็งละลายและรู้สึกปลอดภัยก่อนที่จะเข้าไปใกล้สัตว์ประหลาดตัวใหญ่อย่างระมัดระวังและเมื่อเข้าใกล้สัตว์ประหลาดมากยิ่งขึ้นหลินเฉิงกำดาบแน่นพละกำลังของสัตว์ประหลาดตัวนี้มีมากเกินไปแม้ว่ามันจะตกอยู่ในสภาพเช่นนี้และมีบาดแผลเต็มไปหมดแต่มันก็ยังไม่ตายตอนนี้มันเป็นได้แค่ก็อดซิลล่าในเวอร์ชั่นแมลงสาบ โชคดีที่ถึงแม้ว่าสัตว์ประหลาดจะแข็งแกร่งจนทำให้หลินเฉิงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่หลังจากการโจมตีที่ดุเดือดหลินเฉิงซึ่งดื่มยาเสริมสร้างพลังมันก็ไม่สามารถต่อสู้ใดๆกลับมาได้จนกว่าหลินเฉิงจะมาเข้าใกล้ปากมันสัตว์ประหลาดไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากกลิ้งลูกตาอย่างช้าๆหลินเฉิงที่ยืนถัดจากหัวของสัตว์ประหลาดนั้นได้หายใจเข้าลึกๆพร้อมด้วยดาบและเขาก็พร้อมแล้ว อ่ะแบงงงงงเมื่อดาบถูกเหวี่ยงลงคมมีดของมันไม่ได้มุ่งที่จะเอาชีวิตของสัตว์ประหลาดหากแต่เอนไปทางซ้ายแล้วกรีดน้ำแข็งตรงด้านข้างออกหลินเฉิงที่เบนเข็มออกไปไม่ได้สนใจอะไรเลยในเวลานี้เขากำลังจ้องมองที่หัวของสัตว์ประหลาดยักษ์ด้วยความประหลาดใจเพราะมีรูปแบบที่คุ้นเคยมากกับรอยสักบนหน้าผากของมัน เรื่องจริงหรอเนี่ยเมื่อมองไปที่ลวดลายที่คุ้นเคยซึ่งอยู่บนหัวของสัตว์เดรัจฉานหลินเฉิงก็รู้สึกสับสนเพราะด้วยความทรงจำที่แข็งแกร่งและผิดปกติของเขาแน่นอนว่ารูปแบบนั้นเหมือนกับที่อยู่บนประตูอักษรซึ่งเขาเห็นที่ด้านล่างของเทือกเขาฟีนิกซ์ซึ่งไม่สามารถเปิดได้เมื่อดูที่ลวดลายรูนที่แปลกประหลาดนี้หลินเฉิงอดไม่ได้ที่จะช่วยถูหน้าผากของเขาและรู้สึกปวดหัว สิ่งแปลกประหลาดที่เขาได้พบใต้ภูเขาฟีนิกซ์ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ถูกกำจัดจนกระทั่งบัดนี้เป็นผลให้เขาได้พบกับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่นี่ซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับประตูอักษรนั่นในเวลานี้หลินเฉิงก็รู้สึกว่าถ้าเขาไม่รู้อะไรเลยตั้งแต่ต้นเขาอาจจะมีความสุขมากกว่าตอนนี้ ท้ายที่สุดแม้ว่าเขาดูเหมือนจะมีความลับมากมายความลับเหล่านี้เป็นเพียงร่องรอยที่ยุ่งเหยิงหากเขาไม่สามารถหาสายหลักที่เชื่อมโยงปมเหล่านี้ได้ เขาก็จะไม่สามารถสัมผัสความจริงได้เลยเอาละลงมือทำทีละขั้นตอนในตอนนี้อัญญประกาศคู่เมื่อรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดถึงสิ่งเหล่านี้หลินเฉิงก็ทิ้งความคิดเหล่านั้นไว้เบื้องหลังหากเรื่องนี้ยังดำเนินต่อไปเขากลัวว่าจะไม่มีใครได้รับเบาะแสเขายังมีสิ่งที่ต้องทำเขาจะคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่นี่ได้อย่างไร ในขณะที่หลินเฉิงสังเกตอักษรรูนสัตว์ยักษ์ก็กระเพื่อมอีกสองสามครั้งราวกับว่าไม่เต็มใจที่จะให้ทำมันง่ายๆ เมื่อมองกลับไปที่หลินเฉิงดาบในมือก็ส่งเสียงปี๊บพุ่งเข้าไปในหัว เสียงดังเปรี้ยง เมื่อคมดาบทะลุเข้าไปในหัวของสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ เสียงน้ำแข็งก็ดังออกมาจากร่างของมัน ในเวลาไม่นานน้ำค้างแข็งก็แช่แข็งอวัยวะภายในอย่างสมบูรณ์ ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่น้ำแข็งแข็งตัวอวัยวะภายในของสัตว์ประหลาดยักษ์ มันก็เจาะออกจากปากของมันและเริ่มแพร่กระจายไปยังร่างกายภายนอก ฮะด้วยการถอนหายใจทะเลที่เย็นเยือกจะโอบล้อมทั้งภายในและภายนอกได้สาดความเย็นเข้าปากของมันและเสียชีวิตไปอย่างสมบูรณ์ ในที่สุดก็แก้ไขปัญหาสัตว์ประหลาดที่ยากลำบากนี้ได้ หลินเฉิงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งออก แล้วค่อยๆถอนดาบออกมาแล้วจู่ๆก็กำกำปั้น ปัง ด้วยเสียงอันดังและหนักหน่วงต่อสัตว์ประหลาดที่ถูกแช่แข็ง เปรี้ยง เมื่อกดหมัดลงไปที่สัตว์ประหลาดซึ่งถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์จากภายในสู่ภายนอกทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นกลางหน้าผาก จากนั้นด้านในของร่างกายก็เหมือนระเบิดขว้างเข้าไปในนั้น ตามด้วยเสียง บูม ที่ต่อเนื่องมันจึงระเบิดเป็นน้ำแข็งนับไม่ถ้วนทั้งใหญ่และเล็ก ฉันจะต้องได้หนึ่งแสนคะแนนของพลังงาน เมื่อดู interface พลังงานขึ้นมาส่วนใหญ่ของค่าพลังงาน หลินเฉิงหัวเราะและเบ้ปากของเขาทันที หลังจากถอนกำปั้นของเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ที่จะขอบคุณสัตว์ประหลาดยักษ์รอบตัวเขาที่กลายเป็นเศษน้ำแข็ง โอ้ววคงฮงหลังจากวิกฤตได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์แล้วหลินเฉิงก็จะหันไปหาพวกเขา ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงโคล่าจากด้านหลัง เมื่อพวกเขาเห็นว่าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ตายแล้วจึงวิ่งมาข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โคล่าอยู่ข้างหน้าทิ้งห่างจากเฉินเฟยอยู่ที่อยู่ใกล้ที่สุดอย่างน้อยสองร้อยเมตร เมื่อพวกเขาวิ่งกลับไปที่ด้านข้าง หลินเฉิงแค่อยากจะถามว่าพวกเขาได้รับบาดเจ็บหรือไม่ แต่หอยูซานคว้าแขนของเขาและเงยหน้าขึ้นมองอย่างกระวนกระวาย อย่ามองอย่างนั้นฉันไม่ได้บาดเจ็บ เมื่อเห็นว่าหอยูซานกังวลพร้อมกับมองหาบาดแผลบนใบหน้าของเขา หลินเฉิงจึงทำได้เพียงแค่ตบไหล่เธอเบาๆแล้วพูดว่า แต่คราวนี้เธอสามารถทำได้ดีในที่สุดก็รู้ว่าเธอสามารถทำอะไรได้บ้าง ฮ่องฮ่องเมื่อได้ยินเสียงสรรเสริญของหลินเฉิง โคล่าที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็กรีดร้องอย่างกระทันหันและหลังจากได้ยินเสียงเรียกของโคล่า หอยูซานก็กระซิบอย่างอายๆว่า จริงๆแล้วถ้าโคล่าไม่ดึงฉันฉันอาจถูกพี่ตำหนิอีกครั้ง แต่หลินเฉิงโบกมือของเขา ลืมไปได้เลยมันผ่านพ้นไปแล้วและอย่าไปพูดถึงมันเลย อัญญประกาศคู่สำหรับบทสนทนาของพวกเขาเฉินเฟยอยู่และจางซวนต่างยืนอยู่เคียงข้างกันแอละกันโดยที่ต่างไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น โดยในเวลานี้พวกเขาต่างกำลังจ้องมองไปยังซากของสัตว์ประหลาดที่กระจัดกระจายอยู่รายรอบตัวของพวกเขา พวกเขาได้แต่สะดุ้งและเอามือปิดปาก หลังจากนั้นชั่วครู่เฉินเฟยอยู่ก็มองไปยังหลินเฉิงด้วยสายตาของสัตว์ประหลาดแล้วตอบกลับไปว่า ผมว่าพี่หลินพี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าพี่ค่อนข้างจะโรคจิตหน่อยๆพี่กะว่าจะแบ่งมันเป็นส่วนๆเพื่อเก็บไว้เป็นอาหารกลางวันใช่ไหม ขีดล่าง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  เมื่อได้ยินดังนั้นหลินเฉิงหัวเราะเยาะเบาๆก่อนจะพูดว่านั่นเป็นเพราะนายเห็นน้อยไปน่ะสิสัตว์ประหลาดตัวนี้จริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวแต่สิ่งเดียวที่ยุ่งยากคือสถานการณ์นี้ดำเนินอยู่ในท้องทะเลข้อดีของมันก็คือแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ควบคู่ไปกับความสามารถที่หาจับได้ยากกระทั่งคนธรรมดาคงไม่สามารถสู้กับมันได้ เมื่อได้ฟังคำอธิบายของหลินเฉิงจางซวนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างขมขื่นพี่ไม่รู้สึกแย่เพราะพลังของพี่นั้นสุดยอดแต่พวกเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ปล่อยให้สายฟ้าสีดำผ่าลงไปพี่ไม่คิดว่าเรามีทางอื่นหรือ ไม่ต้องพูดถึงตัวขนาดมหึมาและชุดเกราะที่เป็นเกล็ดที่ไม่สามารถเจาะด้วยมีดและปืน ของพวกนี้มาจากไหนบนโลกในความคิดของฉันฉันเดาว่าเมื่อได้ยินข้อสงสัยของจางซวนหลินเฉิงก็พูดขึ้นเดาอะไรเมื่อเห็นว่าหลินเฉิงรู้ที่มาของสิ่งนี้ความอยากรู้อยากเห็นของผู้คนปลุกขึ้นมาทันทีด้วยการดำรงอยู่ที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ งูหลามยาวสี่หรือห้าเมตรนั้นแปลกสำหรับทุกคน แต่สัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นี้ยาวสี่สิบหรือห้าสิบเมตรนั้นย่อมไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน ฝูงชนจ้องอย่างอยากรู้อยากเห็น แต่หลินเฉิงโบกมือของเขาและหันไปหารอยแยกน้ำแข็งที่ห่างไกล เรื่องนี้จะมีการหารือในภายหลังงานแรกของเราคือกำจัดนกนางนวลก่อน เมื่อได้ยินดังนั้นเฉินเฟยอยู่เพิ่งจำได้ว่านางนวลของเขาเองยังคงอยู่ภายใต้รอยแยกน้ำแข็ง เขาจึงรีบเดินตามจังหวะของหลินเฉิงไปยังรอยแยกน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว เมื่อยืนอยู่ข้างผาน้ำแข็งหลินเฉิงขมวดคิ้วเล็กน้อยและมองหานกนางนวลภายใต้รอยแยกน้ำแข็งอย่างระมัดระวัง ไม่นานหลังจากนั้นคิ้วของเขาก็คลายออกและหันไปหาเฉินเฟยอยู่ผู้จ้องมองนกนางนวลและพยายามหามันเช่นเดียวกัน เราจะหามันได้ที่ไหน นั่นไง เมื่อได้ยินข่าวดีเฉินเฟยอยู่ซึ่งเป็นกังวลในตอนแรกมีความสุขมาก เมื่อเห็นเฉินเฟยอยู่มองดูตัวเองอย่างกังวล หลินเฉิงจึงเอื้อมมือชี้ไปยังจุดที่ยุบตัวที่แฝงอยู่ด้านล่างซ้ายของช่องว่างเล็กน้อยในชั้นน้ำแข็ง เมื่อมองดูนกนางนวลที่เกือบจะถูกฝังอยู่โดยเศษน้ำแข็งที่ด้านล่างของรอยแยก เฉินเฟยอยู่ก็มีความรู้สึกดิ่งลึกลงไปในใจเขาพร้อมถามหลินเฉิงด้วยรอยยิ้มอันขมขื่นว่า นี่ เราจะเอาขึ้นมาได้อย่างไร ใครบอกว่าฉันจะเอามันออกมา เมื่อเห็นเฉินเฟยอยู่มองตัวเองด้วยแววตาวิงวอน หลินเฉิงก็มองเขาตอบด้วยท่าทีที่แปลกไป ฉันแค่ต้องกำจัดน้ำแข็งเหล่านี้ออกไป ผมเข้าใจแล้วผมลืมไปเลยว่าน้ำแข็งเหล่านี้สร้างขึ้นจากพี่หลิน เมื่อได้ยินดังนั้นเฉินเฟยอยู่หันหน้ามาและจำได้ว่าน้ำแข็งเหล่านี้เป็นผลมาจากหลินเฉิง เมื่อรู้สึกว่า ไอ คิว ของเขาลดลงถึงขั้นติดลบ ในไม่ช้าเฉินเฟยอยู่ก็ไม่กล้าพูดเรื่องไร้สาระอีกต่อไปและยืนนิ่งๆรอให้หลินเฉิงช่วยเหลือนกนางนวล หลังจากค้นพบร่องรอยของนกนางนวลแล้ว หลินเฉิงก็ขอให้เฉินเฟยอยู่เรียกคนที่เหลือเพื่อถามพวกเขาว่าใครว่ายน้ำไม่เป็นบ้าง เมื่อได้ยินคำถามของหลินเฉิงทุกคนก็มองมาที่หลินเฉิงและหลินเฉิงก็มองกลับไปที่ทุกคน พวกเขาดูงงงวยแต่ทุกคนส่ายหัวเพื่อเป็นคำตอบว่าพวกเขาสามารถว่ายน้ำได้ ดูสิพี่หลิน นี่มันดีสุดๆ เมื่อพูดดังนั้นเขาก็ยกหัวแม่มือซ้ายขึ้นทันใดพร้อมกล่าวว่าทรัมเป็ต เปรี้ยง ทันใดนั้นน้ำแข็งก็เริ่มสั่นไหว หลังจากนั้นครู่หนึ่งทุกคนก็รู้สึกว่าที่ใต้เท้าของพวกเขานั้นว่างเปล่า พวกเขาตกลงไปในน้ำเบื้องล่างทีละคนทีละคนอย่างรวดเร็ว ว้าว จับไว้ไว้ไว้ พี่หลินพี่ทำอันตรายเกินไปหรือเปล่า ในที่สุดผู้คนที่ตกลงไปในทะเลทีละคนก็เข้าใจว่าทำไมหลินเฉิงจึงถามพวกเขาว่าพวกเขาสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่ อย่าพูดไร้สาระ ตามฉันมาเรายังห่างจากนกนางนวลนิดหน่อย หลินเฉิงโบกมือให้ผู้คนที่ลอยอยู่บนทะเลจากนั้นก็รีบว่ายไปที่นางนวลที่อยู่ไกลออกไปอย่างรวดเร็ว ว่ายเข้า ว่ายเข้า หลังจากการว่ายน้ำไม่กี่นาทีในที่สุดฝูงชนก็กลับไปที่นกนางนวลและนอนลงบนดาดฟ้าเรือและอ้าปากพงาบพงาบเพื่อหายใจ หลังจากที่พวกเขาพักเหนื่อยสักพัก หลินเฉิงก็หันไปพูดกับเฉินเฟยอยู่ว่า ฉันเพิ่งเห็นรูปร่างของเรือลำนี้ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นายควรไปตรวจสอบชิ้นส่วนสำคัญสำคัญเพื่อดูว่าพวกมันเสียหายหรือไม่ ครับครับ เมื่อได้ยินหลินเฉิงอธิบายเฉินเฟยอยู่จึงรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งไปยังห้องโดยสาร หอยูซานและจางซวนกำลังไปช่วยหอยูซานเตรียมอาหาร เมื่อการสำรวจของเฉินเฟยอยู่เสร็จลง เราทุกคนต้องรีบออกไป หลังจากที่เฉินเฟยอยู่ออกเดินทาง หลินเฉิงก็อธิบายกับหอยูซานอีกครั้ง ตกลง เมื่อได้ยินดังนั้นหอยูซานยืนขึ้นเพื่อที่จะไปกับจางซวนเพื่อเดินไปยังห้องโดยสารเพื่อเตรียมหาอาหาร แต่ก็ถูกหยุดไว้ก่อนโดยหลินเฉิง หลังจากเรียกให้หอยูซานหลินเฉิงชี้ไปยังเทียนซือที่นอนเป็นอัมพาตบนพื้นพร้อมทั้งขมวดคิ้วและถามว่ามีอะไรผิดปกติกับมันหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นมันไม่สบายหรือเปล่า ดวงตาของหลินเฉิงยังคงจ้องมองดูเทียนซือที่เป็นอัมพาต หอยูซานหัวเราะอย่างขมขื่นทันทีและพูดด้วยความกังวลว่าเทียนซือดูไม่ดีนักตั้งแต่มันขึ้นเรือ หลังจากนั้นมันก็อาเจียนเพราะเมาคลื่นแอร์ละลม ฉันคิดว่ามันคงจะเมาเรือ แย่เสียจริง เมื่อได้ยินคำอธิบายของหอยูซานหลินเฉิงถึงกับพูดไม่ออก ดูสิว่าฉันได้อะไรจากที่นี่บ้าง สุนัขโง่ที่เต็มไปด้วยตัณหากับแพนด้าเมาเรือและ ขณะที่เขาพูดและหันศีรษะไปเขาเห็นหอยูซานมองดูตัวเองด้วยแววตาที่สดใส ดูเหมือนจะสนใจในสิ่งที่เขาจะพูดต่อไป เขาจึงรีบหุบปากทันที หลังจากโบกมือและขับไล่หอยูซานที่ไม่พอใจไปอย่างรวดเร็ว หลินเฉิงก็ก้มลงและแตะที่เทียนซือสองสามครั้ง แล้วพบว่ามันไม่ได้มีชีวิตชีวาเหมือนเมื่อก่อน เขายักคิ้วขึ้นอย่างฉงนและพูดในใจว่ามันยังป่วยอยู่ เมื่อมองไปยังเทียนซือหลินเฉิงจึงงอดไม่ได้ที่จะดึงแคปซูลเก็บของออกมา หลังจากรื้อไปมาสักพักเขาก็พบยาแก้เมาเรือในที่สุด มานี่อ้าปากซะ หลินเฉิงยกคางของมันขึ้นอย่างเบามือและรอให้มันเปิดปากก่อนที่จะหย่อนยาแก้เมาเรือสองเม็ดทันทีจากนั้นจึงหยิบขวดน้ำแร่ออกมาเพื่อช่วยให้มันกลืนยาให้ได้ ลูบขนมันอย่างอ่อนโยนและในไม่ช้าก็กล่อมแพนด้าที่เมาเรือให้หลับไหล